สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ เราก็มา ที่สำนักสงฆ์นะท่าน นะครับ อ่าเอายากันยุงมาถวายพระอาจารย์ ครับ
แถวเลยมา
เอาถวายพระอาจารย์เลยไม่ต้องไม่ต้องอันนี้หรอก ก็น้ำลัดถนนได้เลยเนาะ
เอานี่นะ
เนี่ยมากับทีมงานนะท่าน
งานก็มีป่า
เออ
งานไม่ธรรมดาไม่งานมีป่า งานเหลือเฟือโอ้เต็มเลย
โอ้ ดูน้ำเต็มพี่น้องเอ้ย
เต็มเลยน้ำเลยนี่
ป้าแสดงว่าฝนตกหนักได้เลยเนาะ
เช้านี่ไม่มีได้น้ำตัวนี้
เมื่อเมื่อเช้านี้บ่มีน้ำเลยเนาะ
บ่มีเลย
ป้าด น้ำล้นเลยพี่น้องเอ้ย
งานเหลือเฟือ แห้งอีหลี
ทีมงานครอบครัว เรามีนาน
ตัวเหนียวปะตัวเหนียวแล้ว
อืมปวดเงียวแล้วทั้งปุ่น
อืม
เออ อ่ะ ถวายพระอาจารย์รถ ซื้ออันยากันยุงนะท่าน ซื้อยากันยุง เอ่อโทษ อ่ะ เห็ดมีหรือเปล่า เดี๋ยวดูเห็ดซะก่อนพี่น้องเอ้ย มีเห็ดอยู่บ่เนาะ เห็ดชอบออกอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนเห็ด มีเห็ดหรือเปล่าทุกท่าน มีเห็ดไหม เมื่อเมื่อเช้านี่มาวัดบัดบ่เห็นน้ำเนาะ มาเห็นตอนตอนแรกนี่แสดงว่าตกแห้ง เออฝนตกหนัก นะ ฝนตกหนักนะท่านมาน้ำมันก็เลย ท่วมขัง อ่ะเดี๋ยวไหว้พระไหว้เจ้าจังน้อยก่อน เออ พอดีว่ายุงเยอะนะก็เลย ซื้อยากันยุง นะมาถวายพระอาจารย์ ไหว้พระไหว้เจ้าก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ปูกระเบื้องแล้วครับเว้ยนี่ ไป ไปเดินทาง เมื่อบัดนี้
อืมเมื่อแล้ว
เห็ดบ่ออก เฮ้ยออกนี่ไงตะอ้วนมาดู
ฮะ มีเห็ดบ่ เอาล่าสุดเจอเห็ดนะท่าน
ตะอ้วนดูดิ
มีบ่
นี่ไง
โอ้เห็ดปลวกบ่
ไม่ใช่ เห็ดเหมือนวันนั้นแหละ
โอ้โห เอาไว้ให้มันโตซะ
อืมเอาไว้ให้เป็นพัน
นี่ อ่าเห็ด เจอเห็ดด่วน
เอาบุกเป็ดไปใส่
เอาตะ
ฮะ
ไปไป
เอาบุกเป็ดไปใส่
คำมืด ไปเฮาเมื่อปะแล้วนะ ไป เมื่อเลย ว่าเป็นหยัง
บุกเป็ดไปใส่
เมื่อแล้วมันย่างเมื่อแล้ว มันย่างแล้ว
เป็ด เอามึงใส่ยัง
เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดเพาะ
โอ๊ยตามันนี่ มึงได้ห่วงไม่ก็ไปเก็บเห็ด เอาจะรู้คืน
อาตนุขึ้นมา
คุณได้เห็ดเต็มอยู่
เห็นบ่
โอ้เห็ดเด็ก
ก็ได้มะม่วงพี่น้องเอ้ย
เป็ดไปเก็บมะม่วงง่ายใส่
มะม่วงเน่าอะนะ
ไม่ได้เน่าเลย
โอ้คักใส่ละ
เนาะกินอยากกินพวกมันใช้มีเป็นยังไง
โอ้เจ๊เจ๊อยากกินแบบนี้
ฮะ พวกมันในนี่วะ
ใช่
ต้นมันอยู่ที่สระนี่บ่ โอ้
ค่อยก็แล้วแต่เนาะ
เราก็มาที่สำนักสงฆ์นะท่าน ซื้อ ยากันยุงนะแล้วก็น้ำส้มสายชู พระอาจารย์จะทำใน ฮอร์โมนรดสวนต้นไม้ แล้วก็ยุงเยอะนะ อาจารย์อยู่รูปเดียวก็คงจะเหงาอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เออบ่มีหยัง กว่าจะมีญาติโยมมาทีก็
เอาละเพื่อนก็ดูคลิปเราเพื่อนก็ต้อง
ตอนเช้านั่นแหละนะท่าน
ใส่คือส่วนอยู่
นะ กว่าจะ อ่ามี นะกว่าจะมีญาติโยมมาก็ช่วงเช้า
ใส่หัว
นะครับ ไปเดินทางออกจากสำนักสงฆ์ไปส่ง สองคนนี้นะ
แม่นี่แม่
เออ
แม่เพราะว่าดาวมันเหลืองแล้วมัน
เอา ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ
เขายกแม่บนยกแม่ทำไมเนาะก็เลยใส่